สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่8ธันวาคม65นะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือ5กับ8 6กับ3นะ50 51เด้อ52 53 56 58 80 81 82 83 85 86จับคู่ก็53 35 56 65 58 85 68 86นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ3ตัวก็864 260 368 583 642หรือจะ680ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ รูดให้มันถึงที่สุดเด้อ80 82 84 86 88 89เนาะ เมื่อคืนนี้เฉพาะกิจของเราเข้าบนเข้าล่างมาฮะ ใช่ไหมนะ ต่อไปลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ2กับ6 4กับ8 2 0 2 2 2 2 4 2 6 2 8นะ60 62 64 66 68จับคู่ก็482 684 268 462 426ก็ได้นะ จับคู่ก็2 4 4 2 2 6 6 2 4 8 8 4 6 8 8 6เนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ6กับ8มาเหมือนกันต่างกัน2กับ4 5กับ3เนาะก็จับคู่ซื้อเลย2 5 3 6 8 4ง่ายๆสั้นๆเนาะ2 6 8อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ